ความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจริงแล้ว กรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ส่งออกหลังจากนั้นเนี่ยนะคะตามกลุ่มสินค้าต่างๆก็ทำให้ตัวสินค้าที่ส่งออกสำคัญอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ส่งออกลดลงตั้ง 47.4% นะ ซึ่งสัดส่วนการส่งออกของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นสัดส่วนประมาณ 13.9 ที่เป็น 14% ง่ายๆนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยลดลงถึง 21.9% ซึ่งเป็นสัดส่วนประมาณ 10% ของการส่งออกละ เพราะนั้นก็มียานยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบเนี่ย ลดลงถึง 54.7% เช่นเดียวกันสัดส่วนการส่งออกก็ประมาณ 10% เราจะเห็นอยู่แล้วว่ารถเนี่ยจมน้ำไปเป็นพันๆคันเลยไม่สามารถที่ส่งออกได้ สินค้าเกษตรเนี่ย ที่ได้รับความเสียหายก็จะมีความเสียหายจากการเพาะปลูกข้าวเนี่ยมีความเสียหายประมาณ9ล้านไร่ ผลผลิตก็ลดลงประมาณ 4-5 ล้านตันข้าวเปลือกนะคะ สิ่งทอก็ลดลงเราเท่าที่เราทราบโรงงานสิ่งทอก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน นะคะ วัสดุก่อสร้างก็ลดลงอัญมณีเครื่องประดับก็ลดลง สิ่งพิมพ์กระดาษก็ลดลง นะคะนั้น ทำให้การส่งออกในเดือนพฤศจิกายน 2554 เนี่ยลดลงครั้งแรกในรอบ2 ปีที่ผ่านมา 19 เดือนที่ผ่านมาสิ่งที่กรมรีบดำเนินการตอนนั้นก็คือเรารีบตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ส่งออกขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยประสานงานและผู้ส่งออกรายไหนมีปัญหาอะไร ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางที่จะเดินทางสินค้าจะเดินทางไปว่าเส้นทางน้ำท่วมคุณควรจะไปทางไหน นอกจากนั้นก็ยังมีการประเมินความเสียหายหลังจากนั้นเนี่ยก็ประเมินผลกระทบกันว่า มีผลกระทบยังไงบ้างหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ย มาตรการที่เราจะต้องทำก็ได้เรียนในตอนต้นแล้วว่าการสร้างความเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเมื่อไหร่ที่เขาเชื่อมั่นแล้วเขาก็จะไม่ ไปซื้อจากคนอื่นนะคะ เราก็จะมีการจัดรถโชว์ไปในต่างประเทศ เพื่อที่จะไปทำความเข้าใจกับนักธุรกิจแล้วก็ผู้นำเข้าในต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้นำเข้าในต่างประเทศ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการจัดเราเรียกว่า outgoing mission ก็คือจัด คณะผู้แทนการค้าจากเมืองไทยเนี่ยเป็นรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะกลุ่มอุตสาหกรรมที่สำคัญเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะไปสร้างความเชื่อมั่นกับผู้นำเข้าแต่ละราย เรื่องการแสวงหาวัตถุดิบเนี่ยกรมก็ได้ให้ ทูตพาณิชย์เราในต่างประเทศเช่นเดียวกันนะคะว่าไปหาข้อมูลเชิงลึกมาว่าผู้ประกอบการต้องการ วัตถุดิบอะไรเครื่องจักรอะไรในประเทศที่เขาประจำอยู่เนี่ยมันมีไหมแล้วก็ประสานงานกับผู้ผลิตในต่างประเทศว่า หาข้อมูลมา support ผู้ผลิตในประเทศนะคะว่าเขาควรจะใช้แหล่งวัตถุดิบจากที่ไหนเครื่องจักรจากที่ไหนแล้วเขาก็ไปตัดสินใจเอาว่าเขาควรจะไป หาแหล่งที่ไหนมาตรการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยกรมมีกิจกรรมที่จะให้เข้าร่วมอยู่มากมาย ปีหนึ่งเนี่ยเราจัดกิจกรรมประมาณ 400-500 กิจกรรมนะคะซึ่งประกอบไปด้วย การให้ความรู้ผู้ประกอบการ คือเพิ่มศักยภาพเนี่ยให้ความรู้ การเข้าร่วมงานแสดงสินค้าทั้งงานแสดงสินค้าในประเทศและต่างประเทศ การเข้าร่วม mission คือคณะผู้แทนการค้าไม่ว่าจะผู้แทนการค้ารายอุตสาหกรรมหรือแบบระดับสูงอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยกรมก็จะพิจารณาว่าจะให้ความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ กับผู้ที่ประสบภัย ยังไงบ้างนะคะ เข้าใจว่าไตรมาสที่2เนี่ยทุกคนก็ จะผลิตได้ค่อนข้างเกือบจะ 100% แล้วยกเว้นแต่บางรายจริงๆที่ก็บอกว่าเขาจะ สามารถ ผลิตได้เต็มกำลังก็สิ้นไตรมาสที่2อะไรอย่างเงี้ยนะภายใน6เดือนหลังจากปีใหม่ ก็เนี่ยไตรมาส2เนี่ยเข้าใจว่าทุกอย่างจะเข้าสู่ภาวะปกติผลิตได้เต็ม 100% แล้วก็อาจจะยกเว้นอุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างซึ่งเขายังต้องการสั่งเครื่องจักรกว่าจะเครื่องจักรจะผลิตเสร็จกว่าเครื่องจักรจะส่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเครื่องจักรพวกนั้นที่คนที่จะต้องนำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศอาจจะต้องใช้เวลามากหน่อย ส่วนคนที่ ไม่ต้องสามารถใช้เครื่องจักรในประเทศเนี่ยก็จะเริ่มต้นผลิตได้เลยทันทีพันธกิจหลักๆของเราเนี่ยมีอยู่3ด้านนะคะทางด้าน ตลาดอันหนึ่งทางด้านตัวสินค้าอันหนึ่งแล้วก็ทางด้านผู้ประกอบการอันหนึ่งเราดูว่าเวลาเราจะทำการค้าเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย3หลักนี้แน่นอนคุณต้องมีตัวสินค้าคุณต้องมีตลาดแล้วก็คนทำธุรกิจก็คือ3ตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นภารกิจหลักของกรมก็จะพยายามพัฒนาทั้ง3ตัวนี้ไปพร้อมๆกันทั้งทางด้านขยายตลาดก็อย่างที่เรียนในตอนต้นแล้วว่า เรามีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการขยายตลาดมากมายตั้งแต่เรื่องแฟร์เรื่อง mission เรื่อง แฟร์ในประเทศแฟร์ต่างประเทศนะคะ mission ก็ mission ออก mission จะจัดออกไปต่างประเทศหรือว่าจะนำเข้ามาจากต่างประเทศอะไรพวกนี้ ก็เป็นกิจกรรมขยายตลาด กิจกรรม พัฒนาตัวสินค้าก็มีเราจะทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการนะคะเราเน้นสินค้าและบริการ จะพัฒนายังไงบ้างเราไม่มีโครงการที่เกี่ยวข้องมากมาย ว่า อย่างเช่นโครงการ PM Award เนี่ย PM Award เนี่ยก็เป็น รางวัลที่จะได้รับจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีหลากหลายตั้งแต่คุณเป็นผู้ส่งออกซึ่งสามารถส่งออกได้มูลค่าสูงสุดผู้ส่งออกที่มีแบรนด์ของตัวเองผู้ส่งออกซึ่ง สามารถขยายการส่งออกได้มากอะไรทำนองนี้มีหลายประเภทเยอะแยะ 4-5 ประเภทนะ ก็พวกนี้ก็จะสร้างแรงจูงใจให้ผู้ส่งออกเนี่ยหาอะไรใหม่ๆ innovation ใหม่ๆหรือ นวัตกรรมใหม่ๆหรือทำยังไงให้สินค้าเขาเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นสินค้ามีมูลค่าสูงขึ้นก็ต้องพัฒนารูปแบบพัฒนาคุณภาพหรือสร้างตราสินค้าของตนเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กรมให้ความสำคัญนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องพัฒนาตัวผู้ประกอบการเนี่ยก็จะมีจัดหลักสูตรอบรมอะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอบรม การส่งออกคุณจะเป็นผู้ส่งออกคุณต้องรู้อะไรบ้างก็คือพื้นฐานของการส่งออกเนี่ยหรือว่าจะเจาะจงไปเลยว่า จะพัฒนา รูปแบบสินค้าเนี่ยเราจะหาผู้เชี่ยวชาญมาให้การอบรมว่าคุณจะพัฒนาเฟอร์นิเจอร์ต้องรู้ยังไงต้องรู้เทรนด์รู้อะไรอย่างเงี้ยผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็จะมาให้ความรู้ กับผู้ส่งออกหรือว่าปัจจุบันเศรษฐกิจของประเทศต่างๆมีปัญหาก็เอาผู้วิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยมาให้ความรู้ผู้ประกอบการเราทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยนะทั้งสามตัวหลักๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่กรมให้ความสำคัญ